สวัสดีครับนะครับ มื้อนี้ก็จะมาประกอบนะครับ ตู้อบบอนสีของบ้านไร่ชัยทองขนาดนะครับ กว้างเก้าสิบยาว สองร้อยนะครับแล้วก็สูง เมตรหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการประกอบกันเลยครับ ครับ อันดับแรกนะครับ สามทางนะครับ สามทางฉากสี่ตัวนะครับวางฐานก่อนเลย อันดับที่สองนะครับ สี่ทางฉากสองตัวนะครับ ต่อไปครับ ใส่ตัวที่ยาวที่สุดนะครับ สี่เซนครับ ใส่ขนาดรองลงมาสามเซนครับ ต่อไปนะครับ ใส่ตัวที่สั้นที่สุดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เอ่อต่อไปนะครับใส่ สี่ทางฉากนะครับสี่ตัว สี่ทางตรงสองตัวครับ รองลงมานะครับ สองตัว ของงอสี่สิบห้าองศาครับ แล้วก็ ตัวสั้นหกเซน สามทางฉากนะครับสองตัว ใส่ทั้งขอบนะครับ สี่ทางฉากนะครับตัวสุดท้าย ตรงกลางครับ เหลืออีกสองเซนใส่ด้านบน เสร็จแล้วนะครับตู้อบ นะครับโครงตู้อบขนาด กว้างเก้าสิบนะครับยาวสองเมตรนะครับ สูงเมตรหนึ่งนะครับ เป็นจังใดนะครับ นะครับจังใดก็ฝากนะครับ ตู้อบบ้านไร่ชัยทองนะครับ ขนาด ความกว้างนะครับเก้าสิบเซนนะครับ ความยาว สองเมตร สูงเมตรหนึ่งนะครับ มี บริการส่งนะครับ มีทั้งใน Shopee แล้วก็ ส่งตรงจาก Facebook หรือทุกช่องทางของโซเชียลนะครับ จังใดก็ฝากติดตามนะครับบ้านไร่ชัยทองนำนะครับ สวัสดีครับ